สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอมาบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับแบรนด์ 24K Made in Korea นั่นเองนะคะอ่ะตัวแรกก็จะมาพูดถึงนะคะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่เขาออกมาก่อนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำก่อนนะว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ 24K Gold เนี่ยเขามีตัวไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัว Essence นะคะ ตัวแรกนี้เลยแล้วก็ตามด้วยเซรั่มนะคะเขาทำมาตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ตามด้วยโฟมนะคะเดี๋ยวจะแกะโฟมให้ดูก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ ที่ไอใช้ประจำที่ตอนแรกไอก็จัดโปรอยู่ 2,990 ใช่ไหมคะที่ทุกคนซื้อไปเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะเขาก็ออกเป็นตัวนี้มาอ่ะเป็นมาร์คทองคำนะจ๊ะมาร์คทองคำตัวนี้นะคะขายปลีกอยู่ 490 นะคะ ตัวนี้นะเป็นมาร์คทองคำก็คือมาร์คไปปุ๊บมันจะเป็นแผ่นสีทองนะคะรอแห้งแผ่นสีทองแล้วเราลอกออกนะคะ เหมาะสำหรับการมาร์ค1-2 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องสิวอุดตันได้ดีมากนะคะ คนที่เป็นด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาร์คทิ้งไว้ทาทิ้งไว้นะคะ สักพักเขาจะแห้งเซตตัวนะคะ ทิ้งไว้สัก 30 นาทีแล้วเราลอกออกพวกสิวเซียนหรือว่าสิวอุดตันก็จะหลุดออกมาด้วยนะคะ ตัวต่อไปนะคะที่เขาทำออกมาก็จะเป็นตัวนี่ค่ะ เป็นครีมรอบดวงตาคือจะบอกว่าเข้มข้นมาก เป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากๆนะคะ ครีมรอบดวงตานะคะ เป็นครีมที่แพงที่สุดบนใบหน้าเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันแบบบอบบางเนาะตรงตาเราบอบบางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ แล้วก็ริ้วรอยนะคะสำหรับไอเนี่ยคือไอนอนดึกดูซีรีส์นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ทาไปเลยเนื้อบางเบาแต่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ยันเช้าเลยนะคะ เวลาใช้แล้วก็หลอดหนึ่งคือใช้ได้นานมากจริงๆทุกคนถ้าเกิดซื้อ1หลอดนะคะ ก็ใช้ได้เป็นปีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นครีมรอบดวงตานะคะ ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่เขาทำออกมาก็จะเป็นตัวครีมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นครีมหอยทากกระปุกก็ใหญ่มากจุใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เลยครีมหอยทากแล้วเป็นหอยทากแท้นะคะ มีส่วนผสมสารสกัดจริง ๆนะคะ ตัวนี้แล้วข้างในก็จะเป็นเนื้อครีมแบบสีขาวแล้วก็ยืดๆด้วยตัวนี้ทาก่อนนอนนะคะ แค่ก่อนนอนตอนเช้าจะได้ไม่หนักหน้านะคะทาก่อนนอนตื่นเช้ามาหน้ายังแบบชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเข้มข้นมากนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะที่ love love มากๆเลยนะคะ ปกติไอใช้กันแดดไอจะใช้แต่ของญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ใช้ของเกาหลีเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นครีมกันแดด ตัวนี้คือดีมากค่ะทุกคน คือเพิ่มความเงาความวาวให้กับผิวหน้ามากๆ แล้วก็ปกปิดจุดด่างดำได้ดีแล้วไม่อุดตันเลยค่ะ ใช้นิดเดียวหลอดนึงคือ confirm เลยว่าใช้ได้แบบประมาณ 6 เดือนเลยนะคะ ที่วางๆอยู่เนี่ยถ้าลูกค้าจัดไปนะ รู้ไหมว่าใช้ได้ประมาณ 6 เดือนเลยนะคะ ใช้ได้นานมากทีนี้นะคะทุกคนรอฟังโปรโมชั่นได้เลยเดี๋ยวอาจจะบวกให้ดูนะคะ ขวดยาวนะคะ 1,490 นะคะ ขวดสั้น 1,100 นะคะ ตัวรอบดวงตาอยู่ที่ 490 นะคะ มาร์คทองคำ490 โฟมล้างหน้าทองคำ490 กันแดด 490 นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นครีมหอยทาก 850 จริงๆทั้งหมดอยู่ที่5,400 บาทนะคะ 5,400 นะคะทุกคนถ้าทั้งเซตนะคะแล้ววันนี้นะคะไอจะมาจัดโปรโมชั่นคือตั้งใจมากๆเลยโปรโควิดแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะไอจัดให้เลยทั้งเซต1 2 3 4 5 6 7 7 รายการนะคะทั้งหมด 7 รายการนะคะจาก 5,400 นะคะไอลดให้เหลือ 3,990 บาทแล้วก็ส่งฟรีลดไปเลย 1,400 บาทนะคะ ทั้งเซต7รายการนี้ 3,990 คือคุ้มมากๆนะคะใช้ได้ทั้งหมดประมาณ 6 เดือนเลยนะคะถ้า 3,990 หาร 6 เดือนจะตกเดือนละ 665 บาทคือได้ครบเลยนะคะได้ทั้ง essence เซรั่มมาร์คทองคำโฟมล้างหน้ารอบดวงตากันแดดแล้วก็ครีมบำรุงนะคะคือครบเซตมากๆคือไม่ต้องไปใช้ตัวไหนแล้วนะคะโละที่มีอยู่ออกไปได้เลยนะคะคือใช้ทั้งเซตแล้วจะรู้เลยแบบว่าบางคนลูกค้าใช้นะคะอาทิตย์แรกคือแบบว่าเริ่มเห็นผลเลยแล้วก็ส่วนมากคนที่ใช้นะคะ ที่กลับมาซื้อของที่ร้านคือน่าจะเงาเงาเหมือนกันเลยค่ะเหมือนแบบว่าผิวสุขภาพดีนะคะแล้วก็ไม่มีสารใดๆเลยคือมันใช้ดีจริงๆไอใช้หมดไปน่าจะเป็น 10 ชุดแล้วอะค่ะลูกค้าคนไหนสนใจนะคะก็คือทัก inbox ไอมาได้เลยหรือเพจหรือ Facebook หรือ LINE นู่นนี่นะได้หมดเลยนะคะซื้อไปก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะเพราะว่าอันนี้ไอแบบว่าจัดโปรโควิดเฉยๆนะอย่าดราม่ากันนะคะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ซื้อครบเซตอย่างนี้เนาะถ้าอยากได้ครบเซตก็มาจัดเลยเก็บไว้ก็คุ้มมากนะคะ 3,990 บาทได้ทั้งหมด 7 รายการนะคะขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ฟังจนจบค่ะ